เติมหน้าไว้นาที ชุดหน้าสองสองคู่เลยเท่าไหร่ดี คู่หน้าเลย แต่ชุดหน้าผมเลย ตัวใหม่เนี่ย เท่าไหร่ก่อน
ตอนนี้เราก็เซ็ตรถรีโวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะให้ดูนะครับเราเสริมแหนบเข้าไป สิบหกมิลหนึ่งแผ่นแล้วก็ยี่สิบมิล หนึ่งแผ่นนะครับแล้วก็จะมีแหนบสองงอหนึ่งแผ่นนะครับก็จะ บรรทุกแล้วก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูทางด้านหลังนะครับ สำหรับรถรีโวแคปนะครับบรรทุกน้ำหนักประมาณสามตันอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ใส่น้ำหนักไปเพื่อจะให้ดูว่าการใส่น้ำหนักของเขาแล้วก็ช่วงรับน้ำหนักของเขาเป็นยังไงนะครับ เพราะลูกยางยังประมาณห่างเพลาประมาณนี้ครับ ลูกยางห่างเพลาประมาณ หนึ่งนิ้วครึ่งได้นะครับ ก็แหนบทรงนี้ก็รับน้ำหนักได้ประมาณสามตัน ถึงสามตันครึ่งได้นะครับ อยู่ประมาณนี้เลย ก็ใช้ตรงเตงเดิมนะครับเราเสริมไปใหม่ก็คือสองงอหนึ่งแผ่นนะครับแล้วก็ยี่สิบมิลสิบหกมิลอันนี้เป็นของเดิมของเขาติดรถมานะครับ ก็ทรงจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ บรรทุกประมาณสามตันนะฮะ เราทำรถแล้วก็เทสให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ได้ดูถึงช่วงล่างของเขาว่าเขารับน้ำหนักได้ประมาณนี้นะครับ ก็เผื่อเอาไว้นิดนึงนะฮะช่วงเด้งช่วงยืดหยุ่นของเขานะฮะจะได้ไม่นั่งเพลานะครับ ก็ประมาณนี้เลยให้ดูครับนี่ฮะ ช่วงยืดหยุ่นก็ยังมีอยู่ประมาณนิ้วกว่าๆนะครับก็สามารถที่จะ เอาไปบรรทุกได้แล้วก็เวลาขับก็จะดีครับคือเซ็ตก็อย่าให้มันนั่งเพลานะครับให้มันมีช่วงเด้งช่วงยืดหยุ่นของเขา ช่วงรับน้ำหนักของเขาก็ประมาณนี้ครับสำหรับรถรีโว่คันนี้เป็นรถแคปนะครับ เสริมแหนบที่อู่ปริชาติเพลาลอยครับแล้วก็มีเหล็กรัดแหนบใส่ไปด้วย โช้ค หนึ่งคู่นะครับเป็นแกนสิบหกมิล ถ้าจะใส่แกนยี่สิบมิลก็กลัวแข็งเกินไปนะครับเราก็ใส่แค่แกนสิบหกมิลเข้าไป ก็รับน้ำหนักได้ครับนะฮะสำหรับการขับ สามตันก็โช้คระดับแกนสิบหกมิลก็โอเคแล้วนะฮะ ช่วงเดินก็จะประมาณนี้นะครับ รถก็จะอยู่ประมาณทรงนี้นะครับเมื่อบรรทุกสามตัน สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีรถคอกหรือว่ามีรถที่ ใช้การบรรทุกน้อยฮะรถเพลาเดิมนะครับก็มาเสริมแหนบที่อู่ปาริชาตเพลาลอยของเราได้นะครับ คันนี้ก็เป็นรถแคปครับนี่ เสริมแหนบเสร็จแล้วเราก็ลองเอาน้ำหนักหย่อนรถให้ลูกค้าได้ดูนิดหนึ่งว่าช่วงล่างของเขานั้นใส่สามตันก็ยังไม่นั่งเพลานะครับแล้วก็ยังมีช่วงเด้งประมาณสักหนึ่งนิ้วกว่าๆนะครับเพื่อการยืดหยุ่นในการขับรถเวลารถตกหลุมเนี่ย นะฮะเขาก็จะได้มีช่วงเด้งช่วงยืดหยุ่นจะได้ไม่นั่งเพลาง่ายๆครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเสริมแหนบก็มาที่อู่ปริชาตเพลาลอยได้นะครับ